ผมก็ สายตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้นะผมก็ตัดสายออกนะครับ หลังจากตัดสายไฟออกนะครับ ในช่องแอร์ ของเราได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ผม
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาอุดช่องรูหนูเข้านะครับ ของรถ Isuzu Dmax All New นะครับ รุ่นนี้เป็นรถ Isuzu นะครับ เป็น Isuzu Dmax All New ปี 2015 นะครับ เป็นโฉมนี้นะครับ 2015 นะครับ มาดูวิธีการอุด ช่องรูหนูเข้านะครับ รูหนูมันจะเข้าด้านในนะครับ ด้านในมันจะมีช่องว่างครับ ภายในตะแกรงจิ้งหรีดตรงนี้มันจะมีช่องว่างนะครับ ผมเคยทำคลิป สอนไปแล้วนะครับ แต่ผมใช้ตัว DIY เป็นตัวพลาสติกนะครับ อุด บางทีมันอาจจะทำให้หนูกัดได้นะครับ ผมจึงสั่งตะแกรง ผมได้สั่งตะแกรงเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสตัวนี้ มานะครับ เพื่อป้องกัน หนูเข้านะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสแตนเลสสนิมจะไม่กินนะครับ โดยผมจะใช้กาวสองหน้านะครับ ในการปิดนะครับ ไม่ต้องเจาะรูนะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า อันดับแรกนะครับ วิธีถอดนะครับ เราต้องถอดตัวแผงจิ้งหรีดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ถอดตัว ที่ปัดน้ำฝนออกทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ตัวปิดตัวนี้นะครับ งัดออกมา เดี๋ยวมาดูวิธีการ ถอดกันเลย
อันดับแรกนะครับ เราก็ mark นะครับ mark ตัวก้านที่ปัดน้ำฝนไว้นะครับ ให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ประแจ เบอร์ 14 นะครับ ในการขันน็อตออกนะครับ ในการคลายน็อตออกนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ต้องแยกฝั่งไว้นะครับ เวลาเราถอดนะครับ ฝั่งนี้จะถอดยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับ ต้องปีนล้อขึ้นไปนะครับ เหยียบล้อรถขึ้นไปนะครับ ก็ mark ไว้นะครับ ใช้ปากกา mark ไว้นะครับ ให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ไม่ตำแหน่งเดิมบางทีมันอาจจะ ต่ำไปนะครับ อาจจะทำให้เวลาที่ก้านปัดน้ำฝนนะครับ เลื่อนลงกระแทกนะครับทำให้เกิดเสียงดังนั่นเอง หลังจากที่คลายน็อตออกนะครับ แล้วก็งัดขึ้นนะครับ ก็ค่อยโยกออกก็ออก นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ งัดขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆโยก เดี๋ยวก้านก็จะหลุดออกมานะครับ เวลาเก็บนะครับต้องแยกฝั่งนะครับ แยกไว้คนละฝั่งนะครับ ต่อมาเราจะถอดฝาครอบตัวแผงจิ้งหรีดออกนะครับ ใช้นิ้วงัดหรือพลาสติกงัดนะครับ ผมมีเครื่องมือนะครับ ผมใช้ในการงัดนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ นี่ แล้วก็อีกฝั่งนึงนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ แยกฝั่งไว้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะถอดตัวแผงจิ้งหรีดออกนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นนะครับ ที่ตัวแผงจิ้งหรีดนะครับ จะมีหมุดพลาสติกยึดอยู่นะครับ หลายจุดนะครับ แล้วก็ใช้คีมนะครับ ใช้คีมปากแหลมนะครับ บีบนะครับ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นนะครับ ดูว่าตัวหมุดตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ มันอยู่ ตรงจุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ คีมบีบแล้วก็มือนึงงัดขึ้นนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ไล่ให้หลุดทุกตัวเลยนะครับ ตัวกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกพลาสติก ถ้ามีโต๊ะนะครับ ยืนก็จะ ดีนะครับ พอดีรถผมมันตัวสูงนะครับ ค่อนข้างจะทำลำบากนะครับ ไม่มีโต๊ะยืนนะครับ ถ้าตัวสูงหน่อยก็จะทำงานสะดวกนะครับ ไล่ไปทุกตัวเลยนะครับ ฝั่งนี้หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวมา อีกฝั่งนึงนะครับ บางทีหมุดบางตัวอาจจะแน่นนะครับ บีบแล้วก็ ใช้มือหนึ่งดันขึ้นนะครับ ใช้แรงยกหน่อยนะครับ ใช้แรงงัดหน่อย ตัวนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ นี่ขึ้นแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้แน่นมากนะครับ ออกหมดเรียบร้อยนะครับ หลังจากตัว กิ๊บล็อกหลุดนะครับ ของผมจะมีสายไฟนะครับ สายไฟตัว สายไฟที่ว่าเวลาเปิดเครื่องเสียงนะครับ ผมก็ สายตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้นะผมก็ตัดสายออกนะครับ หลังจากตัดสายไฟออกนะครับ จะเหลือตัว สายน้ำนะครับ สายน้ำตัวที่มาที่ปัดน้ำฝนนะครับ ฉีดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้เลย เพื่อจะยกตัวตะแกรงจิ้งหรีดตัวนี้ออกมา เพื่อจะทำงานได้สะดวกนะครับ มาดูกันนะครับว่า
ที่ผมได้ติดไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นผมใช้ถังน้ำมันนะครับ ในการปิดมันเป็นพลาสติกนะ บางทีหนูอาจจะกัดนะครับ มันจะกัด นี่จุดหนึ่งครับ อันนี้ผมใช้ปิ๊บนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะนี่ยาวมานู่นนะครับ นี่นะครับ ช่องหนูเข้านะครับ ช่องหนูเข้า ตัวนี้เลยครับเห็นไหมพลาสติกนะ พลาสติก แล้วก็นี่ จุดนี้ด้วย ครับ เดี๋ยวผมจะเอาของเก่าออกก่อนนะ โอเค
หลังจากที่เราของเก่าออกนะครับ เพื่อจะใช้ตะแกรงที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ อุดรูไว้นะครับ อุดช่องว่างไว้นะครับ ตอนนี้ผมได้ถอดตัวชุดมอเตอร์ที่ปัดน้ำฝนออกนะครับ เพื่อจะทำงานได้สะดวกนะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่หนูเข้านะครับ Dmax All New นะครับ มีหลายช่องหลายจุดนะครับ ที่หนูสามารถเข้าไปในช่องแอร์ ของเราได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ผมซื้อมานะครับ เป็นตะแกรงสแตนเลส จุดนี้นะครับขอให้ใช้สกรูยึดนะครับ ที่แถมมาผมจะไม่เจาะรถนะครับ ผมจะหาวิธีใช้กาวสองหน้านะครับ ตัวนี้ค่อนข้างตัว ไม่เสมอนะครับ ตัวเวลาเราปิดมันจะไม่เสมอนะ ไม่รู้ว่าใช้กาวสองหน้าจะ ติดหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้นะครับพอดีเลยนะครับ สามารถใช้กาวสองหน้าติดได้พอดีนะครับ แล้วก็ ช่องนี้นะครับ พื้นที่ค่อนข้างโอเคอยู่เรียบนะครับ ไม่ต่างระดับนะครับ สามารถใช้ตัวกาวสองหน้านะครับ น่าจะได้นะครับ ตัวนี้ มาดูเริ่มติดกันเลยนะครับ ผมจะติด ฝั่ง ด้านซ้ายก่อนนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก่อน ก็ลอกกาวสองหน้าออกนะครับ ตัวแผ่นตัวนี้เขาจะมีกาวสองหน้านะครับ เป็น 3M นะครับ มาให้นะครับ แล้วก็ แกะ ออก ทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาดนะครับ แล้วก็ ติดเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเข้าพอดีเลย กดเข้าไปให้แน่นๆนะครับ โอเคนะครับ ฝั่งนี้ มาดู ตัวตะแกรงอีกอันนึงนะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายขัดนะครับ เพื่อจะให้พื้นผิวหยาบๆหน่อยนะครับ เพื่อจะ ใช้ตัวกาว 3M ตัวนี้นะครับ ติดนะครับ เพื่อจะให้ มันแน่นนะครับ ผม ใช้ตัวกระดาษทรายขัด แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ก็ลอกกาวออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำตัวตะแกรงนะครับ ไปอุด ตัวที่มีช่องว่างจุดนี้นะครับ จุดนี้พื้นที่ค่อนข้างจะเรียบนะครับ สามารถใช้กาว 3M ติดได้นะครับ ก็กดเข้าไปให้แน่นๆนะครับ กาว 3M ผมแนะนำให้ซื้อตัวราคาแพงๆนะครับ จะได้ติดดีนะครับ มาดูอีกฝั่งคนขับนะครับ อีกฝั่งตัวนี้นะครับ ตะแกรงตัวนี้ก็ เข้าพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ เขาก็ ติดกาว 3M มาให้เรา เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใช้กาว 3M ติดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างจะพอดีเลยนะครับสวยงามครับ มาดูจุดนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ ตัวช่องว่างพื้นนะครับค่อนข้างจะต่างระดับนะครับ ไม่เรียบนะครับ เวลาติดกาวสองหน้ามันจะไม่ถึงนะครับมันจะไม่อยู่ ผมก็ลองดูนะครับลองดู ยังไงก็ซื้อมาแล้วนะครับ ผมไม่อยากเจาะนะครับผมไม่อยากเจาะรถนะครับบางทีเจาะรถน้ำ พอโดนฝนนะครับเดี๋ยวสนิมจะขึ้นนะครับ สนิมมันจะกินนะครับ ผมก็ใช้กาวสองหน้าตัวนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่อยู่ผมก็จะใช้ตัว มาลองดูนะครับ ผมลองใช้ตะแกรงตัวนี้นะครับ ติดเข้าไปนะครับ ปิดเข้าไป เจอปัญหาก็คือติดไม่อยู่นะครับเพราะว่า พื้นที่บริเวณจุดนี้นะครับไม่เรียบนะครับไม่เรียบ นี่ไม่อยู่นะครับ กดเข้าไปก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่เรียบนะครับ ไม่ได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเอาออกนะครับเอาออกแล้วก็ ใช้ตัวเป็นปิ๊บนะครับเป็นวัสดุโลหะนะครับนี่ เป็นปิ๊บนะครับ มาติดนะครับ ตัวนี้จะพอดีเลยนะครับนี่ปิดรูไว้พอดีเลยนะครับ เป็นพลาสติกนะครับนี่ พอดี แน่นหนานะครับตัวนี้แน่นหนาเลย ใช้ปิ๊บขนมก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นโลหะนะครับถ้าเป็นพลาสติกเดี๋ยวหนูมันจะกัดนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็ทาบแล้วก็ ใช้กระดาษทรายขัดๆหน่อยนะครับเพื่อจะให้ผิว มันหยาบนะครับ แล้วก็ใช้กาวสองหน้านะครับตัวนี้ติดเหมือนเดิม แนะนำเป็นกาวสองหน้า 3M ที่ราคาแพงๆนะครับ มันจะติดแน่นนะครับมันจะไม่หลุดนะครับ ถ้าเราซื้อมาถูกๆราคาถูกๆมันจะไม่อยู่นะครับผมเวลาโดนน้ำนะครับอันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับผม วิธีการ ปิดช่องหนูเข้าของ Isuzu Dmax ตัวนี้เป็น 2.5 นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ นี่นะครับมาดูนะครับตะแกรงตัวนี้นะครับที่เราซื้อมาเป็นสแตนเลสนะครับ เข้าพอดีเลยนะครับสวยงามตัวนี้นะครับ จุดนี้นะครับที่ว่า มันมีปัญหานะครับพื้นที่ไม่เรียบผมก็ใช้ตัวนี่ เป็นปิ๊บนะครับปิดนะครับ สวยงามครับผม หนูเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้โอเคนะครับสวยงามครับผม เรียบร้อยนะครับ ตัวตะแกรงตัวนี้สามารถซื้อตามแอปออนไลน์ได้นะครับให้ตรงตามรุ่นนะครับ โอเคต่อมามาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับผมจะใส่ชุดตัวมอเตอร์ ที่ปัดน้ำ ฝนนะครับที่ถอดออกนะครับมาใส่นะครับ ผมแนะนำถอดตัวนี้นะครับจะมีน็อตแค่3ตัวนะครับถอดออกง่ายนะครับ ถอดตัวปลั๊กไฟออกแล้วก็มีน็อตเบอร์10 3ตัวสามารถถอดออกได้เลยนะครับ เพื่อจะทำงานได้สะดวกนะครับ ก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ใส่น็อตให้ได้ทั้ง3ตัวก่อนนะครับค่อยขันให้แน่นนะครับ ตัวนี้ใช้ ประแจเบอร์10นะครับหรือลูกบล็อกก็ได้นะครับ ผมใช้ตัว ลูกบล็อกไฟฟ้านะครับบล็อกไฟฟ้ายิงนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ ใส่ตัวชุดนะครับ ชุดมอเตอร์ที่ปัดน้ำฝนนะครับต่อมาเราจะใส่ตัวแผงจิ้งหรีดนะครับแล้วก็เสียบสายน้ำเข้าไปนะครับ นี่ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ให้กิ๊บล็อกตรงรูนะครับแล้วก็กดลงนะครับกิ๊บล็อกจะมีด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังตัวใกล้กระจกนะครับจะมีตัวกิ๊บล็อกอีกชุดหนึ่งนะครับใส่ให้ตรงรูแล้วก็ ค่อยดันเข้าไปนะครับ นี่กดเข้าไปนะครับให้มันตรงรูนะครับ ดูให้ลงทุกตัวนะครับ ตัวคลิปล็อกตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็มีนะครับ ให้ตรงรูแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ให้ตัวคลิปล็อกนะครับ หรือหมุดล็อกนะครับ เข้าตรงรูแล้วก็กดเข้าไปให้สนิทนะครับ ดูด้วยนะครับ ให้สนิทนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะใส่ฝาที่เราถอดออกนะครับ ตัวนี้ก็ ถอดใส่ไม่ยากนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมามาใส่ฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราใส่ฝาปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอาฝากระโปรงลงนะครับ อย่าเพิ่งล็อกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัว ก้านที่ปัดน้ำฝนนะครับ ใส่นะครับ ใส่ไปตำแหน่งเดิมนะครับ ที่เรามาร์กไว้นะครับ ขันให้แน่นๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่ฝาปิดนะครับ ฝาปิดรูน็อตนะครับ ต่อมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะใส่ค่อนข้างลำบากนะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ลำบากเพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ มันอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ผมต้องเหยียบล้อรถนะครับ ขึ้นนะครับ ใส่ให้ตรงมาร์กเดิม แล้วก็ขันน็อตนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 14 นะครับ ในการขันน็อตนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับ มันต่ำไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ใหม่นะครับ เพราะว่าเวลามันลงนะครับ มันจะมีเสียงดังนะครับ ว่ามันไปกระแทกนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ปรับที่ขันคลายน็อตออกนะครับ 14 แล้วก็นี่เรียบร้อยนะครับใส่ฝาปิดไม่ยากนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรเนี่ยครับ